สนามสองใช้ชุดไหน โค้ชด่วนเผย สาม จุดวอลเลย์บอลหญิงไทยต้องปรับหลังจบ VNL สองพันยี่สิบสาม วีคแรก ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ โค้ชด่วนเผยแล้ววอลเลย์บอลหญิงไทยใช้ชุดไหนลุยสนามสองศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ชี้การบ้าน สาม ข้อหลังจบสัปดาห์ที่หนึ่ง โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์ถึงภาพรวมของลูกทีมหลังจบศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่หนึ่งที่ประเทศตุรกี ทั้งนี้ลูกตบยางสาวไทยอันดับ สิบสี่ ของโลก เอาชนะเกาหลีใต้อันดับ ยี่สิบห้า ของโลก ชนิดที่หัวใจจะวาย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่หนึ่ง นัดที่สี่ ทำให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคว้าชัยชนะครั้งที่สองจากทั้งหมด สี่ เกม ได้ตามเป้าหมาย ส่งท้ายสัปดาห์แรกอย่างสวยงาม ส่วนสัปดาห์ที่สองจะแข่งขันที่ประเทศบราซิล วันที่ สิบสามถึงสิบแปด มิถุนายนนี้ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะพบกับเยอรมนี สหรัฐอเมริกา เซอร์เบีย และโครเอเชีย ด้านโค้ชด่วนสรุปภาพรวมของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่หนึ่งว่า จริงๆ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับ เพราะต้องยอมรับว่าการรวมทีมของเรายังมีเวลาค่อนข้างน้อย รวมถึงนักกีฬาที่กลับมาจากยุโรป อย่างเช่นเพียว อัชราพรคงยศ และบุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีก็ยังไม่เข้าฝักกับตัวเซตเท่าไหร่ มีจุดที่ยังต้องปรับปรุงกันอยู่ เราคงต้องกลับไปปรับปรุงในเรื่องของวิธีการเล่น และความสัมพันธ์ในการเล่นให้มากขึ้นกว่านี้นะครับ รวมถึงกระบวนการที่เราต้องเล่นกับคู่ต่อสู้ที่ตัวใหญ่ให้มากกว่านี้ ส่วนโอกาสในการเปลี่ยนตัวผู้เล่นที่จะใช้ในสัปดาห์ที่สองที่ประเทศบราซิล โค้ชด่วนเปิดเผยว่าผู้เล่นสำหรับสนามที่สองเราคงต้องใช้ชุดเดิมครับ เพราะว่าเราต้องเตรียมการฝึกซ้อมให้ดีทำให้ทีมพัฒนาขึ้นตามเป้าหมายที่เราวางกันไว้ครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ